บทที่ สองพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด เมื่อได้ยินเสียงของหยางเฉินทุกคนก็หันไปมองเขาโดยไม่รู้ตัว ไอ้หนูแกเป็นใครถ้าไม่ใช่เรื่องของแกก็ไสหัวออกไปจากที่นี่ซะ เมื่อผู้นำเห็นว่าคนที่เพิ่งพูดนั้นเป็นชายหนุ่มที่ดูธรรมดามาก เขาก็ตะโกนอย่างไม่อดทนทันทีแล้วหันกลับมา เพื่อเผชิญหน้ากับเล่เจิ้งเทียนต่อไป ชายคนนั้นไม่สนใจที่จะมองหยางเฉินด้วยซ้ำ คิดว่าเขาเป็นเพียงรุ่นน้องที่บังเอิญผ่านมาเห็นความตื่นเต้นก็เท่านั้น สิ่งที่เขากระวนกระวายใจที่ต้องทำตอนนี้คือการตามหาชายหนุ่มที่ทำลายขาของหวงหยงชาง และเขาไม่มีเวลาคุยกับหยางเฉิน เมื่อเล่เจิ้งเทียนเห็นว่าตัวตนของหยางเฉินไม่ได้ถูกค้นพบเขาก็แสร้งทำเป็นไม่รู้จักและตะโกนเสียงดัง นายมาจากไหนเจ้าหนู ที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับนายที่จะชมความสนุกสนาน ออกไปจากที่นี่เร็ว หยางเฉินยังรู้จักเล่เจิ้งเทียนดี โดยธรรมชาติแล้วเขาพูดเพื่อปกป้องตัวเอง ทว่าหยางเฉินเพิกเฉยต่อเล่เจิ้งเทียนและพูดกับผู้นำอีกครั้ง คุณมาที่นี่เพื่อล้างแค้นให้หวงหยงชางใช่ไหม ผมคือคนที่คุณกำลังมองหาขาของไอ้หมาแก่นั้นผมหักมันเอง ทุกคนตกตะลึงเมื่อได้ยินคำพูดของหยางเฉิน ชายผู้นำขมวดคิ้วและพูดด้วยความไม่เชื่อ ไอ้เบื้อแกแน่ใจหรือว่ามดอย่างแกทำสิ่งนี้จริงๆ หยางเฉินพูดอย่างเหยียดหยาม เรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับสำนักเล่เทียน ถ้าอาจารย์เล่ไม่วิงวอนชายชราชื่อหวงคงกลายเป็นศพไปนานแล้ว ถ้าไม่อยากตายก็ออกไปจากที่นี่ทันที และอย่าสร้างปัญหาให้กับสำนักเล่เทียนอีกครั้งในอนาคต คำพูดของหยางเฉินไม่ใช่สิ่งที่ตื่นตระหนกแต่เมื่อทุกคนได้ยินพวกเขาคิดว่ามันเป็นการยั่วยุ รอยยิ้มดูถูกปรากฏบนใบหน้าเศร้าหมองของผู้นำ ไอ้หนูแกแม่งบ้าไปแล้วจริงๆ ฉันไม่รู้ว่าแกจะบ้าต่อไปได้หรือเปล่าเมื่อฉันเด็ดหัวแกในภายหลัง ชายคนนั้นพูดพลางโบกมือแล้วสั่ง เอาหน้าฆ่าแม่งซะ ฉันไม่อยากเห็นใบหน้าหยิ่งผยองของเขาอีก ผู้คนที่ล้อมรอบสำนักเล่เทียนแต่เดิมต่างรุมเข้าหาหยางเฉินทันที จู่ๆเล่เจิ้งเทียนก็กังวล หยุดเถอะถ้าพวกคุณกล้าแตะต้องหยางเฉินก็เท่ากับคุณเปิดศึกกับฉันสำนักเล่เทียน อย่างไรก็ตามขณะนี้ไม่มีใครฟังเขาและคนสองคนที่อยู่ตรงหน้าเขาผู้นำนิกายที่กำลังมองหาปัญหาพูดอย่างเย็นชา เราไม่เคยสนใจสำนักเล่เทียนของคุณเลยหลังจากที่เราเด็ดหัวเด็กคนนั้นแล้ว ก็ถึงคราวของแกแล้วเล่เจิ้งเทียน หลังจากคืนนี้ในโลกบูโบราณกลางสำนักเล่เทียนจะไม่ดำรงอยู่เป็นนิกายอีกต่อไป เล่เจิ้งเทียนเห็นว่าทั้งสองคนไม่กลัวเขาเลยเขาจึงหยุดพูดเรื่องไร้สาระและโจมตีทั้งสองคนทันที สาวกของสำนักเล่เทียนที่อยู่ข้างหลังเขาก็เข้าร่วมการต่อสู้ทันที อย่างไรก็ตามความแข็งแกร่งของเล่เจิ้งเทียนนั้นทัดเทียมกับทั้งสองคน มันโอเคที่จะจัดการกับคนคนเดียวแต่ดูเหมือนจะยากสักหน่อยที่จะจัดการกับคนสองคนในเวลาเดียวกันและเขาก็ถูกบังคับให้ล่าถอยอย่างต่อเนื่อง ในด้านของหยางเฉินเดิมทีเขามีความเมตตาและต้องการให้คนเหล่านี้มีทางออก แต่อีกฝ่ายกลับไม่เห็นคุณค่าของมันเลย ดังนั้นเขาจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากส่งทุกคนไปพบยมบาล เขาหมุนเวียนพลังปราณในมือและโบกมันไปต่อหน้าเขาอย่างสบายๆในทันใดนั้นผู้คนมากกว่าสิบก็ล้มลงกับพื้น เพียงไม่กี่ลมหายใจนักบู๊หลายสิบคนที่อยู่ตรงหน้าหยางเฉินต่างก็เสียชีวิต ในพื้นที่เปิดโล่งขนาดใหญ่หน้าประตูสำนักเล่เทียน นอกเหนือจากหยางเฉินและชาวสำนักเล่เทียน แล้วยังมีผู้นำนิกายเพียงสองคนเท่านั้นที่เข้ามาหาปัญหา เมื่อเห็นฉากนี้พวกเขาทั้งสามก็หยุดต่อสู้พวกเขามองไปยังหยางเฉินด้วยความไม่เชื่อ ดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความกลัว แม้ว่าทั้งสามคนจะเป็นคนที่คุ้นเคยกับการเห็นฉากใหญ่ๆแต่ช่วงเวลานี้พวกเขาก็ยังไม่สามารถสงบสติอารมณ์ได้ นี่ เป็นไปได้ยังไงสาวกที่ฉันพามาล้วนเป็นปรมาจารย์ระดับสูงในนิกาย แม้ว่าพวกเขาจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของผู้แข็งแกร่ง แต่ก็ไม่สามารถถูกทำลายได้อย่างรวดเร็วขนาดนี้ นี่มัน อะไรวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้น เด็กคนนี้คือใครเขาใช้พลังเวทฆ่าสาวกของทั้งสองนิกายของเราหรือเปล่า ทั้งสองคนซึ่งเดิมทีหยิ่งผยองมากทว่าในเวลานี้หน้าซีดเป็นไก่ต้ม เหงื่อเม็ดใหญ่ผุดขึ้นมาบนตัวเขา ใบหน้าและความหนาวเย็นพุ่งจากฝ่าเท้าไปยังกลางกบาลทันที ตอนนั้นเองที่พวกเขาตระหนักว่าวันนี้พวกเขาชนกำแพงอิฐเข้าให้แล้ว บทที่ สองพันแปดร้อยสามสิบแปด ผู้นำนิกายทั้งสองเดิมคิดว่าหยางเฉินเป็นเพียงคนหยิ่งจองหองจึงไม่จริงจังกับเขาเลย แต่ตอนนี้พวกเขาค้นพบว่าหยางเฉินมีคุณสมบัติที่จะหยิ่งผยอง และพวกเขาก็สั่นสะท้านไปถึงในทรวง ผู้นำนิกายคนหนึ่งเห็นว่าหยางเฉินเป็นคนพิเศษและมีความคิดที่จะรับสมัครศิษย์ทันที เขาแสร้งทำเป็นสงบและพูดกับหยางเฉินอย่างแข็งขัน นาย นายฆ่าสาวกของเราทั้งหมดแล้วรู้ไหมสถานะของฉันในเมืองชิงหลงใครก็ตามที่กล้าเป็นปรปักษ์กับฉันจะต้องตายอย่างน่าสมเพช อย่างไรก็ตามฉันคิดว่านายมีความสามารถพอสมควรตั้งแต่อายุยังน้อย ตอนนี้ฉันจะให้โอกาสคุกเข่าลงและยอมจำนนต่อฉันทันที ฉันจะให้ที่นั่งของผู้อาวุโสนิกายแก่นาย หยางเฉินไม่แม้แต่จะมองผู้นำนิกายที่กำลังพูดอยู่ และควบรวมพลังปราณไว้ในมือของเขาทันทีและโบกมือออกไป ปฏิกิริยาของผู้นำนิกายนั้นรวดเร็วเพียงพอ ดูเหมือนว่าเขาจะคาดการณ์ล่วงหน้าว่าหยางเฉินจะดำเนินการและเขาได้เตรียมการไว้แล้ว เมื่อการโจมตีของหยางเฉินกำลังจะตกใส่เขา เขาก็พลิกตัวตีลังกาลงบนพื้นอย่างว่องไวและหลบการโจมตีอย่างรวดเร็ว ในเวลาเดียวกันเขาไม่ลืมที่จะโจมตีหยางเฉินอย่างทรงพลัง และปล่อยพลังปราณอันน่าสะพรึงกลัวกวาดไปทางหยางเฉินด้วยพลังอันท่วมท้น แม้ว่าหยางเฉินจะล้มเหลวในการสังหารผู้นำนิกายด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว แต่สีหน้าของเขายังคงสงบ ผู้นำนิกายรู้ดีว่าเขาไม่สามารถฆ่าหยางเฉินด้วยตัวเองคนเดียวได้ ในขณะนี้เขาทำได้เพียงใช้ความแข็งแกร่งที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาโจมตี และบางทีอาจมีความหวังแห่งชัยชนะที่ริบหรี่ ขณะที่เขาใช้ทักษะนี้เขาก็ตะโกนขอความช่วยเหลือจากผู้นำนิกายที่มากับเขา ปรมาจารย์จางรีบมาฆ่าเด็กคนนี้ไปกับฉัน ผู้นำนิกายกลับมามีสติสัมปชัญญะและปรับปรุงระดับพลังยุทธของเขาถึงขีดสุดทันที เล่เจิ้งเทียนก็ระเบิดออกมาทันทีและรีบไปหาทั้งสองคน ในเวลาเดียวกันเขาก็สั่งลูกศิษย์ที่อยู่ข้างๆ มาเลยสังหารผู้บุกรุกทั้งสองคนนี้ซะ ทันใดนั้นก็มีรัศมีอันท่วมท้นปะทุออกมาจากหยางเฉิน คลื่นพลังงานอันน่าสะพรึงกลัวปะทุออกมาจากร่างกายของเขาทำให้ทุกคนกระเด็นถอยหลัง แม้แต่เล่เจิ้งเทียนก็ตกตะลึงและยากที่จะเข้าไปแจมด้วย ตัวตลก หยางเฉินแค่นเสียงอย่างเย็นชาใส่ผู้นำนิกายทั้งสองซึ่งมีสีหน้าเปลี่ยนไปอย่างมาก วินาทีต่อมาดาบยาวก็ปรากฏขึ้นในมือของเขาซึ่งเป็นดาบบุตรแห่งสวรรค์ ฮะ ดาบถูกเหวี่ยงออกไปอากาศรอบๆก็ถูกตัดขาดแสงที่สุกใสราวกับมังกรสีเงินพุ่งเข้าหาผู้นำนิกายคนหนึ่ง แสงดาบผ่านไปและหุบเหวลึกก็ถูกดึงลงบนพื้น ผู้นำนิกายตกตะลึงทันทีตอนนี้เขามีเพียงความคิดเดียวในใจ และนั่นก็คือการหลบหนี อย่างไรก็ตามออร่าที่ปะทุออกมาจากร่างของหยางเฉินเมื่อครู่นี้เป็นเหมือนกรงที่มองไม่เห็น ซึ่งกักขังเขาไว้ในนั้นและไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เลย อย่า เดิมทีเขาคิดว่าเขาได้ปลดปล่อยพละกำลังทั้งหมดแล้ว แม้ว่าเขาจะเอาชนะหยางเฉินไม่ได้ แต่อย่างน้อยเขาก็ยังหลบหนีได้ ท้ายที่สุดเขาถือว่าเป็นหนึ่งในผู้แข็งแกร่งชั้นนำของเมืองชิงหลง ตอนนี้เขาเพิ่งรู้ตัวว่าเขาคิดผิดไปตั้งแต่ต้นแล้วมันเป็นเรื่องตลกมาก เขาไม่อยากตายแบบนี้แต่ในเวลานี้เขาทำได้เพียงส่งเสียงคร่ำครวญอย่างเศร้าโศกและทำอะไรไม่ถูก บูม ทันทีที่แสงดาบปรากฏบนร่างเขาคำพูดของเขาก็สิ้นสุดลงทันทีเมื่อร่างกายของเขาขาดออกเป็นชิ้นๆ แม้ว่าหยางเฉินจะสังหารนักบู๊ไปหลายสิบคนก่อนหน้านี้ แต่หลายคนไม่เห็นว่าหยางเฉินดำเนินการอย่างไร แม้ว่าในใจพวกเขาจะหวาดกลัวแต่ก็ยังไม่ตกใจจนเกินไป ในขณะนี้พวกเขาเห็นด้วยตาตนเองถึงฉากที่ผู้แข็งแกร่งระดับแดนนภาขั้นหกชั้นปลายถูกฆ่าตายในทันทีราวกับคนที่ไม่ได้ฝึกฝนวิถีบู๊ ทุกคนไม่กล้าแสดงความโกรธด้วยซ้ำ พวกเขามองหยางเฉินด้วยความกลัวมากกว่าเดิม คราวนี้ความกลัวลึกเข้าไปในกระดูกของพวกเขา ตุบ ผู้นำนิกายอีกคนหนึ่งตกตะลึงเขารีบดึงพลังต่อสู้ที่กำลังจะปะทุกลับคืนมา และคุกเข่าแทบเท้าของหยางเฉินทันที